สวัสดีครับ พี่น้องคุณผู้ชมทุกทุกท่านที่กำลังให้เกียรติติดตามรับชมเต็มใจสไตล์อยู่ในตอนนี้นะครับ มื้อนี้จะมาเว้าถึงเรื่อง พลายศักดิ์สุรินทร์นะครับเป็นช้างเพศผู้นะครับช้างพลาย ท่านสามารถติดตามได้ทางเพจนี้นะครับที่ผมขึ้นให้นี่นะครับศูนย์อนุรักษ์ช้างไทยนี่นะครับ แล้วก็สิมีลิงก์ของเพจอยู่ใต้คำอธิบายนำเด้อนะครับ คลิปนี้นะครับ เป็นภาพคลิป จาก เพจ ศูนย์อนุรักษ์ช้างไทยนี่แหละนะครับ เพิ่นเป็นผู้ถ่ายทอดสด มื้อหนึ่งสิถ่ายทอดอยู่สองรอบเด้อนะครับผู้ใดอยากจะเบิ่งสดๆนะครับก็สามารถเข้าไปเบิ่งในเพจนี้ได้เลยนะครับลิงก์อยู่ใต้คำอธิบายนะครับเข้าไปเบิ่งได้นะครับ นี่แหละนะครับ ผมสิเว้าถึง ช้างพลายศักดิ์สุรินทร์นี่นะครับ หลายคนก็อาจสิบ่ทันได้ฮู้นะครับแต่ว่าหลายคนก็สิฮู้เพราะว่า ตอนนี้นะครับ เป็นที่น่าจับตามองนะครับกับคนไทย ก็เกือบทุกคนนั่นล่ะนะครับเห็นช้างไทยแล้ว ที่ได้ ไปตกระกำลำบากนะครับเอิ้นว่าตกระกำลำบากก็บ่ผิดดอกเนาะครับเบิ่งบาดแผลเพิ่นเต็มโตเลยนะครับเป็นตะลุโตนศาสตร์นี่นะครับ พลายศักดิ์สุรินทร์นี่นะครับ หรือมธุ ราชา เป็นหนึ่งในช้างสามเชือกนะครับที่รัฐบาลไทยได้มอบให้รัฐบาลศรีลังกา ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ นะครับ ไปในนามทูตสันถวไมตรีนะครับพลายศักดิ์สุรินทร์นะครับที่ไป ก็ เป็นหนึ่งในสามเชือกนะครับ ที่รัฐบาลไทยมอบให้รัฐบาลศรีลังกา ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ นะครับ โดยรัฐบาลศรีลังกา ได้มอบให้วัด เป็นผู้ดูแลอีกต่อหนึ่งนะครับ เพื่อ อัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุนะครับของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ในงานแห่ พระธาตุเขี้ยวแก้วหรืองานแห่พระธาตุประจำปีของ ศรีลังกา ซึ่งเพิ่นกะจัดมาแล้วสองร้อยเจ็ดสิบปีแล้วล่ะนะครับคุณผู้ชม ตอนอยู่ประเทศไทยนี่ ช้างพลายสุรินทร์ ทูตสันถวไมตรี เดิมที่กะมีนายทองสุขมะลิงาม ควานช้างไทยเป็นเจ้าของผู้ดูแลนะครับ นี่แหละนะครับเพิ่นกะได้ เอาไป ส่งไปเป็นทูตสันถวไมตรีนะครับมอบให้รัฐบาลไทยส่งไปให้รัฐบาลศรีลังกาอีกต่อหนึ่งนะครับ แล้วก็ จากการ ที่ ติดตามนะครับติดตามดูแล ในระยะหนึ่งนะครับ ก็สิเห็นว่าช้างบ่สบายนะครับ ก็มีหน่วยงานอื่นๆหน่วยงานที่เพิ่นเกี่ยวข้องนั่นแหละเนาะครับผมก็จำบ่ได้แล้วนะครับ เพิ่น ร้องเรียนเข้ามานะครับรัฐบาลไทยก็เลยส่ง หน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปเบิ่งนะครับ ก็ปรากฏว่า ตอนแรกก็ไปเยี่ยมเบิ่งนะครับเดือนสิงหานี่น่าจะไปเยี่ยมเบิ่งนะครับแล้วก็ ต่อมา ก็ส่งทีมสัตวแพทย์ไป ไปตรวจนะครับไปตรวจสุขภาพไปตรวจร่างกายความเป็นอยู่ปรากฏว่า แม่นอีหลีครับแม่นอีหลีคือ เพิ่นลำบากอีหลีครับ พลายศักดิ์สุรินทร์นี่เพิ่นลำบากอีหลี ก็เลย รัฐบาลไทยก็เลยต้อง ทำเรื่องนะครับพูดคุยเจรจากับรัฐบาลศรีลังกาให้ ขอกลับมารักษาอยู่ประเทศไทยนะครับก็ เดินเรื่องอยู่โดนอยู่นะครับเดินเดินเรื่องอยู่โดนอยู่นะครับหลายฝ่ายนำกัน รายละเอียดนั้นท่านผู้ชมก็สามารถที่จะไปหา เบิ่งรายละเอียดในเน็ตได้นะครับ ก็มีหลายเว็บเพิ่นเอามาลงอยู่นะครับ จนว่า ได้มาฮอดวันที่ สองกรกฎาคมที่ผ่านมานี่แหละนะครับวาง สองสาม มื้อนี่นะครับ ก็ได้เดินทางมาฮอดประเทศไทยนะครับลงที่สนามสนามบินเชียงใหม่นะครับแล้วก็ส่งต่อไป ศูนย์อนุรักษ์ช้างไทยนี่แหละนะครับหรือ ของจังหวัดลำปางนะครับเพิ่นเพิ่นเคลื่อนย้ายไปแล้วนะครับตอนนี้อยู่จังหวัดลำปางเด้อนะครับอยู่ในช่วง กักตัวแล้วก็ดูแลสุขภาพเบื้องต้นอยู่นะครับแล้วก็รักษาโรคไปในตัวดูแลไปในตัวนี่แหละนะครับเป็นเวลาสามสิบมื้อนะครับจังสิเปิดให้คนเขาเบิ่งแบบสดๆได้ด้วยตาเจ้าของนะครับช่วงนี้นะครับ ให้ ให้ติดตามได้ที่เพจนะครับที่ ผมขึ้นให้เบิ่งนี่แหละนะครับ เพจ ที่อยู่ใต้คลิปนี่นะครับ ใต้คลิปนี้เด้อนะครับลิงก์นี่แหละนะครับ ให้ไปเบิ่งได้นะครับเพิ่นสิถ่ายทอดสดอยู่สองเวลาแล้วนะครับหรือเข้าไปเบิ่งคลิปที่ถ่ายทอดสดผ่านไปแล้วได้นะครับคลิปนี้ผมก็ได้มาจากหันละนะครับได้มาจาก จากเพจนั่นละนะครับเพจของ ศูนย์อนุรักษ์ช้างไทยนี่แหละครับ เป็นศูนย์ของทางการนะครับเข้าไปเบิ่งได้นะครับคลิปก็เข้าไปเบิ่งได้ เป็นตาเหลือตนนะครับเว้าแล้วก็ได้เพราะว่า ไปตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ครับ ตั้งแต่แปดขวบนะครับจนตอนนี้ก็ สามสิบว่าซั่นเพิ่นว่าสามสิบปีแล้วนะครับอายุสามสิบปี เป็นเวลาจากบ้านเกิดเมืองนอนเจ้าของไปนี่นะครับ ยี่สิบสองปีนะครับ ยี่สิบสองปี คิดเบิ่งโลดครับ สภาพคน ไปเบิ่งไปเฮ็ดงานเมืองนอกเนี่ย แค่ สองสาม ปีหรือ สี่ห้า ปีกลับมายามประเทศนี่ จักว่าจักเทื่อนะครับ แต่ว่าอันนี้เพิ่นไปนะครับ ยี่สิบสองปีจังได้กลับขึ้นมาอยู่บ้านเจ้าของกลับมากะกลับมาแบบ เจ็บป่วยนะครับ เป็นตาเลียตนขนาดใดนะครับ เว้ามากก็เป็นน้ำตาสิไหลนำนะครับเลียตนแห้งนะครับ เพิ่นก็จะแม่นอดทนสูงนะครับผมยิ่งเข้าไปเบิ่งในเพจที่อยู่ศรีลังกาแล้วนี่นะครับ ยิ่งเป็นตาสงสารเพิ่นนะครับคือ อันประดับประดานะก็งามอยู่ดอกครับงามอยู่ผมยอมรับเลยว่างามแล้วก็ได้รับเกียรติ อันสูงสุดอยู่ดอกนะครับแต่ว่า เพิ่น ถ้าเพิ่นเว้าได้เพิ่นก็สิว่าโอ้จักว่าเอาหยังมาห่อมาหุ้มเนาะคนเห็นก็ว่างามครับแต่ว่าช้างนี่นะครับ เพิ่นสิงามบ่นะครับ เพิ่นสิงามบ่ ก็เลยต้อง ก็ดีแล้วนะครับได้กลับมาประเทศไทยอย่างน้อยๆก็ ดีใจนะครับผมเชื่อว่าคนไทยทุกคน ที่รัก ในสมบัติของชาติหรือ รัก และเห็นใจสัตว์ สัตว์เลี้ยงนะครับหรือ สัตว์ที่มีความสำคัญ กับชาติบ้านเมืองมายาวนานนะครับในประวัติศาสตร์ของประเทศไทยเฮานี่นะครับ ก็คงจะอดสงสารบ่ได้ เอาละนะครับ คลิปนี้ผมก็ บอกมาหลายแล้วนะครับ อยากให้คุณผู้ชมเบิ่งลักษณะของ อ่าพลายศักดิ์สุรินทร์นะครับชื่อเพิ่นเด้อนะครับพลายศักดิ์สุรินทร์นะครับ เป็น ช้างเพศผู้นะครับจังค่อยได้ชื่อว่าพลายเนาะครับเนาะ ก็ ง่าเพิ่นนะครับงามอีหลีครับเนี่ยนะครับ ง่าแบบอุ้มอุ้มบาทนะครับ เป็น ลักษณะของง่าที่หายากนะครับหายาก ง่านี่โอ้ยผมว่ามันยาวกว่าขาเพิ่นนะครับ ยาวกว่าขาเพิ่น หน้าตาก็หล่อเหลานะครับถึงเพิ่นจะผอมๆจังซี่นะครับแต่ว่าก็ยังหล่ออยู่นะครับ แต่ว่าปัญหาด้านสุขภาพนี่ ก็ต้องเบิ่งกันต่อไปนะครับ เพิ่นบ่สบายแท้ล่ะนะครับบ่สบายในตอนนี้ได้กลับมา ประเทศไทยก็เพราะว่าบ่บ่สบายนะครับ จังใดก็ ขอบคุณทุกฝ่ายนะครับที่ดำเนินการ เอา พลายศักดิ์สุรินทร์ขึ้นมารักษายังประเทศไทยเป็นไปได้ก็บ่อยากให้กลับไปอีกเลยนะครับ เพิ่นก็ได้ไป รับใช้ชาติแล้วล่ะนะครับจังใดก็ ให้เพิ่นกลับมาอยู่ประเทศเฮาซะ อย่าให้ไปอีกเลยนะครับเห็นบ่ครับขาซ้ายข้างหน้า งอบ่ได้เด้นะครับ พับบ่ได้งอบ่ได้ เพิ่นสิเจ็บปวดขนาดใด แต่ตอนนี้นี่คืออารมณ์ดีแล้วครับนี่นะครับไกวเปนะครับไกวเปแล้วนะครับ โยก เผลอๆห้ำเพลงไปน้ำนะครับเนี่ยห้ำเพลงไปน้ำมีความสุขได้กินอิ่ม นอนอุ่น เล่นดินเล่นทรายไปนี่แล้วนะครับ ท่านพลายก็ได้ท่านทูตนะครับทูต สันถวไมตรี นี่ครับ ได้กิน หญ้าก็แซ่บอยู่ดอกนะครับ อ้อยก็มีให้กิน อยู่พุ่นได้กินทางมะพร้าวนะครับ ผมลองยำเบิ่งแล้วครับทางมะพร้าวนี่ ฝาดครับ ฝาด สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมนี่ก็ ก็สัมผัสรสชาติได้คือกันกับคนเฮานี่แหละครับ ผมว่า อันใดฝาดก็ต้องรู้ว่าฝาดครับแต่ก็ต้องกิน เพราะว่ามีให้กินแบบนั้นครับ แล้วก็มองเป็นอยู่ของเพิ่นเนาะครับเนาะมองล่ามมองผูกมองไว้เนี่ยก็ โอ้ย เห็นแล้วน้ำตาสิไหล อยู่น้ำกันล่ะกับกอง ขี่ช้างโทษโทษเถาะครับ เห็นแล้วก็เลียตนเพิ่น นี่นะครับ เบิ่งไปนะครับ เพิ่นก็สิไล่แมลงนะครับนี่ หว่านทรายใส่เจ้าของ ไล่มดไล่แมงไปล่ะครับอารมณ์ดีครับถ้าเป็นแบบนี้ พุ่นนะครับ ผู้เชี่ยวชาญเพิ่นบอกว่า เพิ่น อารมณ์ดีถ้าเป็นจังซี่นะครับรู้จักเล่นนะครับผ่อนคลายอิริยาบถแบบนี้นะครับ นี่นะครับ เห็นแล้วก็สบายใจนะครับมีความสุขนำเพิ่น เอาละเนาะครับคลิปนี้ผมก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับจังใดก็อย่าลืมเข้าไปติดตามเด้อนะครับผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คำอธิบายครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมคลิปนี้นะครับ สวัสดีครับ